สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับ รวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้ และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 4 นะครับมีนาคมนะครับ ซึ่งในด้านของผมเมธานั้นนะครับ เมื่อวานก็เดินทางนะครับไปนะครับปลงผมนาคนะครับ เนื่องจากทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาระบบรายปีของผมนะครับได้บวชลูกชายนะครับ ผมเมธาก็ขึ้นเครื่องนะครับ เดินทางไปที่ภาคเหนือนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาแล้วนะครับ หลังจากนะครับทำการนะครับบวชพระนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับมา มาถึงก็มาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับ กับในด้านของมวยวันนี้และฟุตบอลต่างประเทศกันนะครับ ซึ่งในด้านของมวยวันนี้นะครับผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยรังสิตนะครับ วันนี้คู่มวยนั้นได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ทางในด้านของคู่เอกนั้นนะครับไม่ได้ชกกันนะครับ ทางคู่เอกนั้นโฟวินนะครับเจอกับทางเพชรอนุวัฒน์โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์กับทางเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมไม่ได้ชกกันนะครับ เนื่องจากทางโฟวินนั้นนะครับมีกำหนดวันพักนะครับไม่ถึง 21 วันตามพรบกีฬามวยของประเทศไทยเรานะครับ ทางกกตก็มีการแจ้งนะครับไม่สามารถที่จะชกได้ครับในด้านของคู่เอกวันนี้โฟวินกับทางเพชรอนุวัฒน์ก็ต้องตัดออกไปนะครับ ซึ่งผมเมธานะครับวันนี้ก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ 2 ช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับช่วงที่ 2 วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับของประเทศอังกฤษนั้นไม่มีนะครับก็จะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ไฮไลท์นั้นก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวรับมือกับทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับเมืองมาดริดนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นแรงใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้ 4 ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 ครับสนอกสนใจรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารอง รวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่สำคัญ มีลายเสียงมวยให้ฟังกันด้วย มีลายเสียงมวยให้ฟังกันด้วย สมัครกันเข้ามาได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับเรื่องกีฬามวยเรื่องกีฬาฟุตบอลและลายเสียงมวย ต้องยกให้กลุ่มกีฬามวยพักยก 168 ผมเมธาการันตีครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยรังสิตนะครับประจำวันอังคารที่ 4 มีนาคมมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลาครับ 18.00 นนะครับในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับในด้านของวันนี้นะครับที่ผมชอบไปด้านของวันนี้นะครับคู่แรกนี่ที่ผมชอบไปด้านของวันนี้ครับวันนี้คัดให้นะครับ4ตัวด้วยกันคู่แรกนะครับเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์เจอกับทางศรีวราชนะครับสวันธิดามวยคู่นี้ครับเจอกันพิกัด 112 ปอนด์ครับ ในด้านของมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธา ผมชอบไปทางเพชรนาคานะครับ ศิษย์เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้น่าเล่นเพชรนาคา ศิษย์เจริญทรัพย์นะครับ คู่ที่ 2 ครับแป๊บซี่ครับ ทูจี้บะหมี่เกี๊ยวเจอกับทางมวยรุ่นพี่ขุนหาญนะครับ ดาดพัดบางรักนะครับ มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 100 นะครับ 6 ปอนด์นะครับ ทางแป๊บซี่ลดไป 0.2 ส่วนทางเจ้าขุนหาญก็ลดน้ำหนักไป 1.3 มวยคู่นี้แป๊บซี่เข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตี ส่วนทางเจ้าขุนหาญนะครับฝีมือครบเครื่อง ไอสมองมวยหลากหลายนะครับ แต่ว่าในด้านของธาตุทนหดอดทนการเดินมวยนะครับ ประเภทเปิดกลนั้น ผมชอบทางแป๊บซี่นะครับ มวยคู่ที่ 2 มวยรักมวยชอบของผมเมธาผมชอบทางแป๊บซี่นะครับ และในด้านของอีกคู่ครับในด้านของวันนี้นะครับ ในด้านของวันนี้นะครับเพชรรุ่งนะครับสกนะครับเอกวินเจอกับทางตะวันเดือดนะครับกเจริญศรีนะครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัด 120 ปอนด์ครับทางเพชรรุ่งลดไป 0.5 ส่วนทางเจ้าตะวันเดือดก็มาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาครับผมชอบครับในด้านของทางเจ้านะครับเพชรรุ่งชอบไปด้านของฝีไม้ลายมือไอคิมสมองมวยต้นๆในเข้าก่อนไปก่อนนะครับซื้อโต๊ดกินสองข้างได้นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดตัวที่ 4 ที่ผมชอบในด้านของวันนี้นะครับสองคมครับศิษย์เจริญทรัพย์เจอกับทางชูชัยเดชสิงห์ใต้มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 131 ปอนด์นะครับทางเจ้าครับสองคมลดน้ำหนักไป 0.1 ส่วนทางเจ้าชูชัยมาเท่าพิกัดนะครับมวยคู่นี้นะครับสองคมเป็นต่อไม่น่าต่อครับมวยคู่นี้น่ารองที่ทางที่ชูชัยนะครับสองคมเป็นมวยรุ่นพี่บุกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กก็จริงแต่ว่าชูชัยนั้น วันนี้มีตัวเงินมาเล่นนะครับวันนี้ก็ผมชอบทางชูชัยส่วนคู่เอกวันนี้ยกออกนะครับอ่ะสรุปไปทราบอีกครั้งมวยรักมวยชอบวันนี้ 4 ตัวนะครับตัวแรกครับผมชอบทางเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ตัวที่2ครับผมชอบทางเจ้าแป๊บซี่นะครับทูจี้บะหมี่เกี๊ยวนะครับคู่ที่3ผมชอบทางเพชรลุงนะครับสกเอกวินและคู่ที่ 4 ผมชอบทางชูชัยเดชสิงห์ใต้นะครับอ่ะวันนี้ช่วงแรกจบลงเพียงเท่านี้แต่ช่วงที่ 2 ฟุตบอลต่างประเทศนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ